รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตร และพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติโดยพระเทพวิมลญาณถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมโมหะเวรกติธัมมจารีติ อิมัสสะธัมมปริยายัสสะอัตโทสาทายสมันเตหิ สักกจังธัมโมโสตโบ ติ คือเป็นความตั้งใจแห่งการนำเสนอสารธรรมอันเป็นคำสั่งสอนที่พระเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ตามแนวทางที่ทุกรูปทุกนามได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกันอยู่ เพราะถือว่าหมู่คณะผู้มั่นใจ ในคำสั่งสอนพุทธเจ้า ได้น้อมมาสู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ด้วยความเต็มใจที่จะรับปฏิบัติ ด้วยธรรมะที่ดีงามสดใสทุกเมื่อ ตามที่เข้าใจ ว่าธรรมะบทใด ที่พระเจ้าของเราตรัสไว้นั้น ถือว่ามีผลต่อการยกระดับฐานะของตนของตน และรักษาฐานะแห่งตนของตนโดยไม่สงสัย เพราะความจริงในโลกวิสัย ก็เป็นความจริงที่เราต้องอยู่กันตามกติกา กติกาแห่งโลกวิสัยนั้นอยู่กันได้โดยสมมุติ ว่าโดยส่วนก็คือพระธรรมพระวินัย ธัมโมจาวินโยจา พระธรรมและพระวินัยเป็นศาสดาของหมู่เราทั้งหลาย ผู้เข้าถึงพระพุทธเจ้าของเรา ก็ถือตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งทรงสอนไว้ ให้เรามีแนวปฏิบัติที่เดินทางอย่างเรียบง่าย บนพื้นฐานเดียวกัน อภิวาทานาสีลิสนิจังวุธาปจายโนชตารโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อันเราทั้งหลายจะได้พรอันประเสริฐ คืออายุวันนะสุขภละ เกิดขึ้นในเราทุกคน ต้องมีหลักธรรมที่พระเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ว่า รู้จักกราบรู้จักไหว้รู้จักก้มรู้จักรู้จักหมอบ รู้จักยอม ตามความเป็นไปได้ ต้องยอมโดยเหตุโดยผล โดยทางเดินของเราแต่ละคน บนพื้นฐานแห่งความเข้าใจ ยอมกันให้อภัยกัน ก้มให้กันหมอบให้กัน เราก็จะมีหลักธรรมที่คงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลาย บนจุดที่เราตั้งใจกันไว้ ว่าเราจะเป็นผู้มีโอกาส กตัญญูต่อการเกิด กตัญญูต่อผู้อุปการะคุณทั้งหลาย เราจะเป็นคนมีโอกาส กราบไหว้ อ่อนน้อมถ่อมตน กับบุคคลที่ควรได้กราบได้ไหว้ ควรได้อ่อนน้อมถ่อมตน ตามประเพณีแห่งการปฏิบัติของเราชาวไทย ไม่มีคำว่าเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัย อย่างรักษาไว้ซึ่งความเป็นไทย คือลักษณะยิ้มแย้มแจ่มใส อ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะ ดังประเพณีปฏิบัติสงกรานต์ เราทั้งหลายพึงตระหนักไว้ ว่าสงกรานต์เป็นงานพิเศษในรอบปี ว่าโดยการตั้งต้นปีใหม่ ก็ตั้งต้นด้วยความดีงาม ขอขมาลาโทษ ขอบคุณในความเมตตาซึ่งกันและกัน ขอบคุณในความกรุณาซึ่งกันและกัน ในวันวาระเวลาที่ถูกกำหนดว่าวันปีใหม่ของเราชาวไทย ซึ่งถือว่าเป็นวันสงกรานต์ เราก็มีโอกาส ตอบบุญแทนคุณด้วยกิจกรรมที่ควรได้ทำ ตามประเพณีปฏิบัติในรอบเดือนแห่งเดือนเมษา ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของเราทุกหมู่เหล่า มนุษย์อย่างเรามีเอกลักษณ์แห่งความเป็นตัวของตัวเอง มีเอกลักษณ์แห่งความเป็นประเพณีปฏิบัติของตนของตนเอง ว่าเดือนอ้าย เดือนยี่ เดือนสาม เดือนสี่ เดือนห้า เดือนหก เดือนเจ็ด เดือนแปด มีประเพณีของแต่ละเดือน ที่สุดพิเศษสุดนั้น คือปีใหม่ของเราถือเอาว่าสงกรานต์เป็นวันที่พบเจอกันได้ตลอด คือสงกรานต์มีโอกาสได้เจอกัน ระหว่างผู้เกี่ยวข้องผูกพัน ก็พยายามมีโอกาสได้เจอกันได้พบกัน เพื่อจะได้มีส่วนขอขมาลาโทษซึ่งกันและกัน ให้ศีลให้พรซึ่งกันและกัน เพราะธรรมแห่งความดีงาม ที่เราทั้งหลายได้มีโอกาสได้แสดงออก บอกว่าเราเป็นผู้น้อย รู้จักก้ม รู้จักหมอบ รู้จักคลาน ตามประเพณีตามสงกรานต์ที่เราควรได้ปฏิบัติกัน ในความผูกพันของชีวิตแห่งเราทั้งหลาย ใช้หลักธรรมเป็นตัวยึดเหนี่ยวทางจิตใจ หนึ่งนั้นกตัญญูต่อความดีซึ่งกันและกัน สองนั้นมีสัจจะคือจริงใจต่อตนและบุคคลที่เคารพศรัทธาเลื่อมใส สามนั้นเรามีคำว่าขยัน สี่นั้นเรามีคำว่าอดทน ที่สุดของความเป็นคนต้องกตัญญูในการเกิด โดยแนวทางแห่งประเพณีปฏิบัติ ในรอบ สิบสอง เดือนก็ถูกกำหนดไว้ ให้เราเสริมสร้างความดีของตนของตน เติมเสริมความดีแห่งตนของตน เราทุกคนจึงได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่มีอายุมั่นขวัญยืน เพราะว่าอายุจะยืนนั้นเราต้องทำเอง โดยลักษณะที่เด่น รู้จักผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย รู้จักกราบ รู้จักก้ม รู้จักหมอบ รู้จักคลาน เข้าไปใกล้ชิด ผู้บุคคลที่ควรได้ก้มได้กราบ ได้คลานเข้าไปใกล้ชิด เป็นที่สุดก็ได้ให้โอกาสให้พรซึ่งกันและกัน ขอขมาลาโทษซึ่งกันและกัน ตามธรรมเนียมปฏิบัติของเราชาวไทย มีมาทุกยุคทุกสมัย ไม่มีหมดสมัย ความดีงามยังอยู่เหมือนเดิม คนดีนั้นก็ทำดีได้ง่าย คนดีนั้นทำชั่วยาก แต่ถ้าคนชั่วก็ต้องทำชั่วได้ง่าย แต่ถ้าจะทำความดีนั้นยาก เราทุกคนผู้มีโอกาส วกวนมาถึงวันแห่งคำว่าสงกรานต์ เป็นงานหลักของรอบปี ประเพณีปฏิบัติก็เติมในรอบวัน เติมในรอบเดือน ให้ความดีปรากฏ เป็นมงคลต่อชีวิตแห่งตนของตน ด้วยกิจกรรมที่ตั้งใจกันว่า เราจะมีประเพณีปฏิบัติ รักษาไว้ซึ่งความเป็นคนไทย รักษาไว้ซึ่งความดีงามแห่งประเพณีไทย มีชีวิตที่สดใสในวันสงกรานต์ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เป็นประเพณีของเรา เพราะชาติบ้านเมืองใด ถ้าไม่มีประเพณีเป็นของตัวเอง ชาติบ้านเมืองนั้น แทบจะบอกว่าไม่เป็นชาติได้เลย ชาติจะเป็นชาติ บ้านจะเป็นย่าบ้าน เมืองจะเป็นเมือง ก็เพราะมีประเพณีปฏิบัติของเราแต่ละกลุ่มแต่ละเหล่า แต่ละที่ก็แตกต่างกันไป ทั้งหลายทั้งปวงเป็นความดีที่น่าควรถือปฏิบัติไว้ เพราะเป็นชีวิตที่เปิดใจ และให้โอกาสได้ใกล้ชิดกัน ให้โอกาสได้ขอขมาลาโทษซึ่งกันและกัน ขอโอกาสได้ให้พรซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีอายุมั่นขวัญยืนแข็งแรง เพราะมนุษย์อย่างเรานั้น ต้องยืนหยัดบนจุดยืนที่พระเจ้าตรัสไว้ รู้จักก้ม รู้จักกราบ รู้จักหมอบ รู้จักคลาน รู้จักไหว้ คนที่ควรก้ม ควรกราบ ควรไหว้ ควรขอขมา นั่นเป็นสิ่งที่ดีงามของเราทุกหมู่เหล่า เป็นธรรมโดยแท้ในแนวทางปฏิบัติ เพราะกิจกรรมที่ต้องทำ ว่าโดยส่วนก็โดยวัน ก็มีสงน้ำดำหัวกัน และอื่นใดที่พึงกระทำได้ ประเพณีที่ต่อเนื่องกับกลุ่มและหมู่บ้านนั้นๆ ก็แตกต่างกันไป แต่ความเป็นไทยก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่หมดยุคไม่หมดสมัย คำว่าสงกรานต์ยังทวนความจำได้อยู่ตลอดเวลา หมู่เราผู้เป็นพี่น้อง ของชาวไทยทั้งหลาย ต้องตระหนักไว้ในกิจกรรมของตนของตน ในรอบเดือนต้องมีในรอบปีต้องเด่นในกิจกรรมเหล่านั้น เป็นเส้นทางแห่งสัมมาปฏิบัติ อย่างน้อยเราก็หนุนซึ่งกันและกัน เราก็เสริมซึ่งกันและกัน ด้วยกิจกรรมแห่งสงกรานต์นี้นั้น เป็นส่วนที่ถือว่า เป็นธรรมชาติของมนุษย์ พอรู้ว่าร้อนก็ต้องปรับต้องเปลี่ยน พอรู้ว่าร้อนก็ต้องมีผ่อนสั้นผ่อนยาว พอรู้ว่าร้อนต้องมีผ่อนหนักผ่อนเบา และเราก็มีอุบายในการแสดงออกแก้ความร้อนโดยธรรมเนียมประเพณีไทยดั้งเดิม ผู้ฉลาดจึงถือว่าเป็นโอกาสดีของพวกเรา เป็นการจำความดีของพวกเราไว้ ว่าถึงวันสำคัญสำคัญ โดยโดยส่วนแล้ว ก็คือ สิบสาม เมษา เป็นทางเดินที่ตั้งไว้ บางจุดก็เจ็ดวัน บางจุดก็สามวัน บางจุดก็สิบห้าวัน เป็นช่วงแห่งสงกรานต์ถือประเพณีปฏิบัติให้มีความผูกพันอย่างใกล้ชิด ชีวิตของเราก็จะได้มีความหมาย บนทางเดินที่เราเดินเพื่อการก้าวไป สู่ความดีงามของการเกิด เพื่อการก้าวไปสู่ความเจริญของการเกิด เราผู้มีชีวิตอันประเสริฐ จึงพยายามทำการเกิดของเรา ด้วยกิจกรรมที่ต่อเนื่องผูกพันกับสังคม ไม่ว่าจะใกล้ไม่ว่าจะไกล ไม่ว่าจะที่ไหนก็พยายามมีส่วน เพราะส่วนหนึ่งแล้ว รู้ว่าใกล้สงกรานต์ ก็กลับบ้านกับเรือนตนเอง พบพ่อพบแม่พบผู้มีอุปการคุณแห่งตนของตน และทำบุญให้กับผู้มีพระคุณที่จาก กตัญญูกับผู้อยู่การแสดงออกซึ่งความมีน้ำใจ ของวันสงกรานต์แห่งไทยๆจึงถือเป็นเลิศในชาติการเกิดส่วนหนึ่งของชีวิต เป็นธรรมะเป็นวินัย ที่เราจะต้องถี่ใจเอาใจใส่ สนใจในชีวิตแห่งการอยู่ต่อเนื่องกับสังคม ก็ย้ำว่าเราต่างคนก็ต่างมา เราก็มาสร้างบุญกุศล เราก็อยู่สร้างบารมีความดีต่อเนื่องกันไว้ ในประเพณีปฏิบัติของเราชาวไทย ย้ำจุดเด่น ก้มเป็นก็อายุยืน หมอบเป็นก็อายุยืน ก้มไม่เป็นหมอบไม่เป็นแถมยังคลานไม่เป็น อายุก็ไม่ยืน เราผู้มีโอกาสอยู่ในโลกแห่งความดีงาม จึงถือโอกาสแห่งอายุยืนเป็นที่ตั้ง แห่งการสร้างเสริมความดีแห่งตนของตน ว่าบอกว่าเราถ้าอยู่ก็หวังว่าหวังว่าจะดีขึ้น ถ้าอยู่ต่อไปเราก็หวังว่าจะดีขึ้น ต่อให้เราต้องตายเกิดมาใหม่ เราก็แน่ใจว่าพฤติกรรมของเรา จะมีผลให้เกิดมาดีขึ้นกว่าเดิม เพราะเราส่งเสริมเพราะเราสนับสนุนกิจกรรมตามประเพณีปฏิบัติของเราทุกคน คงบอกว่า ก้มกราบหมอบไหว้ โดยความหมายแห่งวันสงกรานต์เป็นที่ระลึกแห่งความดีงามของเราทุกคน กิจกรรมที่ต่อเนื่องอื่นใด ต่างก็เป็นไปเพื่อความดีงามทั้งนั้น ตั้งใจไม่ว่าจะเป็นส่วนใดของชีวิต ก็พยายามผูกติดกับความดีงาม ในโอกาสแห่งสงกรานต์ ถือว่างานปีใหม่ เราใช้ชีวิต อย่างต่อเนื่องกับความดีงามไม่หยุดไม่หย่อน ในรอบเดือนเราก็มีประเพณีปฏิบัติ วันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำขึ้นแรม ในรอบปีเราก็มีประเพณี ถือว่าเป็นวันสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นมาฆวิสาขะอาสาฬหะอัตมีบูชา เข้าออกพรรษาสิบสองสิงหาห้าธันวามหาราช เราก็ถือโอกาสวันที่ต่อเนื่องผูกพัน ในความดีงามแห่งสถาบัน เราจึงมาระลึกรู้ในคุณแห่งความดีซึ่งกันและกัน เป็นที่สุดในวาระโอกาสสงกรานต์นี้นั้น เป็นการย้ำเตือนว่า ปีใหม่เราต้องการก้าวไปยังมีจุดเด่น เราต้องการก้าวไปยังมีจุดยืน ว่าเราจะมีจุดเด่นจุดยืน ตรงมีหลักเหตุหลักผล ตรงมีความเที่ยงธรรมกับกิจกรรมแห่งเราทั้งหลาย บนสายทางแห่งสัมมาปฏิบัติ จึงเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์ และทุกคนก็มีโอกาส ที่จะเดินทางสายเดียวกัน บนพื้นฐานเดียวกัน บนคำว่าเกรงใจ บนคำว่าเคารพ บนคำว่าให้เกียรติซึ่งกันและกัน เป็นที่สุดของการแสดงออกคือบอกว่ากตัญญูต่อการเกิดของตน กตัญญูต่อมารดาบิดาแห่งตนของตน กตัญญูต่อผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย เราจึงนัดเอาว่าวันเด่นคือวันสงกรานต์เป็นงานหลักของใจ อยู่ก็ทำความดีให้ให้เกิดให้มีขึ้น จากแล้วก็ทำบุญอุทิศให้ นี่คือวันแห่งคำว่าสงกรานต์ งานการใดของโลกแห่งความจริง เราต้องมีส่วนและรับรู้ ในงานการนั้นๆที่ผู้นำนำเสนอ และแสดงออกบอกวันและเดือนปี ให้เราได้มีประเพณีปฏิบัติต่อเนื่องกันอยู่ เชื่อว่าทุกท่านทุกรูปทุกนาม ก็มีความเข้าใจไม่ต่างกันเลย หวังว่าจะอยู่ให้มันดีขึ้น อยู่ต่อไปให้ดีขึ้น ต่อให้ต้องตายเกิดมาใหม่ก็ดีกว่าเดิม บนฐานของศีลของธรรม บนกิจกรรมแห่งรอบสัปดาห์ รอบเดือน รอบปี มีประเพณีของเราที่ถือกันไว้ จงมั่นใจ ว่าเราอยู่อย่างมีหลักมีฐาน เราอยู่อย่างมีกฎมีเกณฑ์ เราอยู่อย่างมีระเบียบปฏิบัติ ว่าเรามีระเบียบปฏิบัติของเราอยู่ ต่อแปดค่ำสิบห้าค่ำขึ้นแรม เราก็ยังมีประเพณีปฏิบัติ เช่นเคยปฏิบัติเพราะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าให้เราทั้งหลาย ได้รวมตัวกันไว้ เพื่อบุญเพื่อกุศล เพื่อความดีงามของเราทุกคน ถือว่าเรารักชาติการเกิดของตน เราจึงมีความกตัญญูไว้ เรารักแผ่นดินของตน เราจึงมีความกตัญญูไว้ เรารักษาสถาบันของตน เราจึงมีกตุนกตัญญูไว้ เพราะเป็นบาทฐานแห่งความดีงามของสังคม สังคมนั้นถ้ามีคำว่าระลึกรู้ มีโอกาสก็ตอบบุญแทนคุณ นี่เป็นยอดแห่งความดีงามของโลกมนุษย์ มนุษย์นั้นไม่ง่ายเลย ถ้าไม่จงใจไม่ตั้งใจจริงๆไม่ง่ายเลยที่จะเป็นไปได้ในการที่จะรักษา ประเพณีปฏิบัติของเราทุกสัปดาห์ ก็มีวันโกนวันพระ ทุกเดือนก็มีประเพณีแห่งตนของตน ตลอดชีวิตมีประเพณีปฏิบัติ เราพึงยึดเกาะไว้ ด้วยประเพณีปฏิบัตินั้นๆเพื่อเสริมสร้างความดีงามแห่งกันและกัน เพื่อเสริมสร้างบุญกุศลแห่งกันและกัน ในภาระผูกพันใดๆ ถือซะว่าเป็นความดีล้วนๆเป็นบุญกุศลล้วนๆในความผูกพันในกิจกรรมนั้นๆถือว่าเป็นบุญเป็นคุณเป็นบารมีที่ควรได้หนุน ที่ควรได้ส่งที่ควรได้เสริม ที่ควรได้เติมให้เต็มให้เกิดให้มีขึ้น บนสัมมาปฏิบัติของเราทุกหมู่เหล่า เชื่อในความจงใจ เชื่อในความจริงใจของทุกท่าน ที่เป็นคนทำจริงพูดจริง ปฏิบัติจริงๆเชื่อว่าจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในฐานะแห่งเราทั้งหลาย โดยข้อปฏิบัติของเราทุกคน แม้กิจกรรมที่เป็นอยู่ทุกวัน เราก็ยังต้องรักษาไว้ ไม่ว่าจะเป็นทำวัดเช้าทำวัดเย็น ทำบุญตักบาตรถวายประทานเช้าประทานเพล เป็นที่สุดแล้ว งานใดที่เราสะดวกบุญกุศล เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ก็พยายามทำสิ่งที่ดีงาม โดยถือว่าสังฆทานเป็นก็พยายามทำสิ่งที่ดีงาม โดยถือว่าสังฆทานเป็นงานกระจายเพื่อหมู่เพื่อคณะ เป็นภาระแห่งการแสดงออกของเราแต่ละวัน เพราะรู้ว่าร่างกายของเรานี้นั้น เป็นรังของโรคเป็นของผุพัง บอกก็ไม่ได้ห้ามก็ไม่ฟัง มีฐานะมีลักษณะเด่นไม่ต่างกัน คำว่าทรงคำว่าสุดคำว่าสิ้นคำว่าเสื่อมเป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่กับเราทุกหมู่เหล่า เราทั้งหลายจึงไม่ประมาท ตรวจสอบว่าเรามีธรรมะข้อไหนที่โดดเด่นชัดเจนเป็นที่สุดไม่ว่าจะเป็นสัจจะขันติเมตตาขอให้เรานั้นได้มีธรรมะบทใดบทหนึ่งครองตนและครองใจ เราจะมีชีวิตอยู่อย่างมีความหมาย จุดเด่นของความเป็นมนุษย์ของเราก็จะเกิดขึ้นขอให้สาธุชนคนดีทั้งหลายผู้หมายมั่นต่อการยกระดับฐานะของตนของตนจึงต้องอาศัยธรรมะคือความจริงที่ปรากฏอยู่ทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสมมุติไม่ว่าจะเป็นความโง่ของมนุษย์เราความจริงนั้นมามาทำความเข้าใจ และเราจะฉลาดต่อการจัดการตนของตน โดยไม่เก้อไม่เขินเป็นที่สุดเราก็ปรับตัวปรับใจ เราก็ปรับปรุงแก้ไขได้อย่างต่อเนื่องกันไป บนธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมโมหเวรคติธรรมจารี ธรรมแลจะคุ้มครองเราทั้งหลายผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบบนกรอบแห่งธรรม ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ไม่ว่าจะเป็นสัจธรรม ขันติธรรม เมตตาธรรม เป็นที่สุดกรุณาธรรมเราควรให้เกิดให้มีขึ้นในจิตใจแห่งตนของตนกับความผูกพันในโลกสมมุติเราต้องไม่หยุดสร้างเสริมเติมแต่งความดีแห่งตนของตน โดยไม่หยุดสร้างดีไม่หยุดทำดีทำความดีได้ตลอดเวลาเพราะรู้ว่ามือสองเท้าสองศีรษะหนึ่งมีไว้เพื่อสร้างบุญสร้างกุศล มือมีไว้เพื่อสร้างเสริมเติมแต่งความดีของเราแต่ละคน เชื่อว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง รายการเจริญธรรมรายการอาหารกายอาหารใจ อย่างปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกอบอย่างต่อเนื่องไม่ขาดตอน มั่นใจว่าจะมีส่วนอานิสงส์ให้เราทุกรูปทุกนามได้ดีงามคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลายเอเตนะสัจวัชเชนะด้วยการกล่าวคำจริงคำสัตย์โสติเตโหตุสัพพทาขอความสุขความสำเร็จความตั้งใจไว้ จงสำเร็จได้ดังประสงค์ดังจำนงของทุกรูปทุกนามจงทุกท่านจงทุกประการด้วยเทอญ